อ่ะเดี๋ยวผมพามาที่ร้านเฮียตี๋ทีเด็ด99อีกครั้งนะ ตรงนี้เมื่อก่อนนี่เป็นร้านอาหารนะฮะเพราะว่ามีลูกค้ามากมายแต่ว่าเมื่อโควิดพ่นพิษทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไป ตอนนี้ผมอยู่กับเฮียตี๋ทีเด็ด99แล้วสวัสดีครับเฮียตี๋ ผมถามเฮียตี๋ก่อนเป็นไงบ้างเฮียตี๋รอบโควิดรอบแรกรอบสองรอบสาม
ก็อย่างที่บอกครับว่า รอบแรกก็ ยังมีคนมาแจกข้าวแจกของตามซอย รอบสองก็ยังมีคนมาแจก
ครับ ครับ
รอบนี้คนแจกไม่มีเลย
ครับ
คิดดูแค่ตรงนี้ว่า รอบแรกๆเนี่ยเขายังไหวกัน
ครับ
รอบหนึ่งรอบสองเขายังไหวกัน รอบสามเนี่ยคนที่ออกมาแจกแทบจะไม่เห็นเลย
ครับ
ก็แสดงว่า คนระดับกลางๆเนี่ยก็เริ่มมีผลกระทบแล้ว เพราะรอบแรกๆอาจจะมีผลกระทบแค่ คนทำงานใช่ไหม นี่เริ่มมีผลกระทบกับผู้ประกอบกิจการที่ ผู้ประกอบกิจการ
แล้วถึงตรงนี้เฮียตี๋นี่เมื่อก่อนนี่ต้องดูแลกี่ชีวิตนะครับ
ก็ถึงบอกว่ามันก็ลูกน้องทั้งหมดประมาณ 400-500 คน ก็ 400-500 คนเนี่ยก็ มันก็ตามสภาพเราก็พยายามที่จะดูแลทุกคนใช่ไหม
ทั้งค่ายมวย
ครับค่ายมวยร้านอาหารโต๊ะสนุกโรงแรมที่พักอพาร์ตเมนต์ต่างๆครับ
ร้านอาหาร ครบเครื่องเลย ก็แบกน้ำหนัก พอสมควร
ก็ใช่ครับ
ก็เลยมีไอเดียยังไงถึงได้เอาทุเรียนมาขายเพื่อให้ลูกน้องได้มีงานทงงานทำ
คือผมมองว่า ช่วงเนี้ย มันเป็นเทศกาลทุเรียน
ครับผม
ใช่ไหมและอย่างอ่ะที่ผมเน้นคือเป็นการฝึกงาน
อ๋อ
ให้กับเด็ก ให้เด็กมันมีแนวทางทำงานที่แตกแยกออกไป ใช่ไหมเดี๋ยวเผื่อปีหน้า หรือเนี่ยคุณมาฝึกงานสัก2 อาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยคุณเป็นปุ๊บเพราะทุเรียนนี่สำคัญที่อะไรต้นทางคัดมา
ครับ ครับผม
ต้นทางต้องคัดมาดี
นะ
ใช่ไหมแล้วมาถึงเนี่ยคุณต้องเพาะเป็นนะ เพาะเป็นปอกเป็นถึงจะขายได้
ครับ
ถ้าคุณเพาะไม่เป็น อ่อน ยังไม่สุกอ่ะ ก็เสียของ
ลูกค้าซื้อไปมีปัญหา
ลูกค้าซื้อไปทีเดียวเขาก็ไม่มาแล้ว
ครับ
เพราะทุเรียนเนี่ยถามว่า ส่วนมากเขาจะกินคือกรอบนอกนุ่มใน
เหรอฮะ
ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราเคาะปุ๊บเสียงมันได้ บางลูกก็ยังไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม แต่ว่าบางลูกเคาะไปแล้วมันนิ่มไปมันก็ไม่ได้อีก คือมันแล้วแต่สไตล์ลูกค้าว่ากินสไตล์แบบไหนคือเรา
ชอบแบบไหนชอบกรอบ
ชอบกรอบนอกนุ่มในชอบนุ่มใช่ไหมครับ
ชอบนุ่ม ประมาณนี้ ที่เฮียตี๋ตอนนี้ก็ขายกิโลละ150 บาท
ใช่ครับ
ก็มีเห็นพี่รังสรรค์ก็มาช่วยอยู่ก็ถือว่า
ก็ให้รังสรรค์ เป็นตัวหลักอยู่เพราะว่าใช่เพราะว่าเรายังไม่เป็นใช่ไหมค่อยๆศึกษากัน
มื อเคาะเลยว่าไง ครับ ครับ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ย รังสรรค์ก็อยู่ในวงการมวยนักเตี้ยก็อยู่มาวันนี้พอดีนักเตี้ยแกไม่สบาย
อ่า อ่าฮะ
คือขาแกบวมแกไปหาหมอ
พี่โน่งก็อยู่พี่มนต์ก็อยู่ช่วยเหลือกันไป
ครับ ก็พยายามช่วยกันทำเป็นแล้วเนี่ยก็กระจายกันไปขายกัน
ตอนนี้ขายมากี่สัปดาห์แล้ว
ก็ ประมาณ11วันนี้ครับ
11วันนี้ถัวเฉลี่ยวันวันเฮียตีได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ได้ประมาณ 4-5 หมื่นครับ
40,000-50,000 บาทก็พอที่จะไปจุนเจือได้บางสิ่งบางอย่าง
ก็ใช่ครับก็ยังก็คือว่า
ใช่ไหมฮะ
พื้นฐานนะผมต้องการให้ทุกคนเป็นงานเราพยายามฝึกทุกคนให้เป็นงานและกระจายจุดออกไป
ครับ ครับ
อันนี้คือหลักเลยเพราะว่าตอนเนี้ย
นะฮะ
พิษโควิดเนี่ย ถามว่าตอนเนี้ย มันรวมกันยาก
ครับ
มันต้องกระจายใช่ไหมอ่ะพอมีจุดตรงไหนลงได้ก็ลงกันไป
นะฮะ
คุณเอาทุเรียนไปก่อน คุณขายได้แล้วคุณก็ เอาทุนมาคืนผม
นะฮะ
มารับไปแล้วก็มาขายมารับไปแล้วไปขายเนี่ยครับผมมองอย่างนั้นมากกว่า
แล้วต้นครับแล้วตอนนี้เฮียตีคิดว่ามวยมันจะกลับมาประมาณเดือนไหนนะคาดการณ์
ผมดูนะ
ความในใจเฮียตี
ผมดู สิงหาไอ้เลยสิงหาไปนู่นนะครับผมดูประมาณ 3-4 เดือนนะครับอย่างน้อยๆเลยนาน
นานเลยนะ หนักเลยทีนี้
หนักครั้งนี้หนักครับผมว่าหนัก และสิ่งที่จะช่วยวงการมวยได้คือ วัคซีนเท่านั้นเอง
วัคซีนต้อง
ใช่ฮะวัคซีน
ให้รัฐบาลสั่งเข้ามาเยอะๆ
ไม่ใช่ฮะคือผมมองว่าตอนเนี้ย คนที่อยู่ในวงการมวยทั้งหมดอ่ะ
ครับ
นักมวย หัวหน้าคณะ
ครับ
เทรนเนอร์ แล้วก็โปรโมเตอร์เซียนมวยนักข่าว ทุกภาคส่วนของวงการมวย ออกมาช่วยกัน มารวมตัวกันแล้วก็ไปฉีดวัคซีนกัน ให้กกท.ก็เห็นว่าเรา ฉีดแล้วเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่เราจะได้เปิดเร็วกว่าคนอื่น
คือรณรงค์รวมตัว
รณรงค์รวมตัวกัน
ให้มากขึ้น
ไม่รณรงค์รวมตัวกันเลย
ไปฉีดกันให้
ไปฉีดไปด้วยกันให้เห็นเลยภาพใหญ่ๆเลย ก็คือให้หัวหน้าคณะนักมวยเทรนเนอร์
ครับ
ผู้สื่อข่าวแล้วคนที่มีส่วนข้องเกี่ยวข้องกับวงการมวย
ครับ
ออกมาฉีดรณรงค์ฉีดวัคซีนกัน
เพราะว่าไ
ผมว่าตัวนี้จะทำให้วงการมวยกลับมาได้เร็ว
อเดียของเฮียตีผมคิดว่าน่าจะมีเร็วๆวันนี้น่าจะมีการ พูดคุยกันแล้ว
ก็คือ
ลงครับ
จริงๆกับผมว่าน่าทำ
ผมว่าดีครับ
เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยทางกกท.เขาก็ได้เสนอได้ว่าวงการมวยเขาฉีดแล้วนะ
ครับ
หรือว่าทำแบบปิดแต่ คนที่จะเข้า ทำแบบปิดคนที่จะพามวยไปชกกันเลยต้องมีสมุดที่ผ่านการฉีดวัคซีนแล้วถึงจะเข้าไปได้เท่านั้น
นี่ครับผม
อันนี้คือเป็นการบีบให้คนกระตุ้นฉีดเร็วขึ้น
ครับอ่ะท้ายสุดนี้เฮียตีฝากอะไรถึงคนที่ มีปัญหาในเรื่องโควิดหรือว่าเรื่องลำบากหรือว่าเฮียตีมีกำลังใจอะไรให้กำลังใจเขาไหมครับ
คือช่วงนี้ถึงบอกว่า ทำอะไรได้ทำไปก่อน
ครับ
อย่าไป หวังพึ่งน้ำบ่อหน้า
ครับ
อะไรที่ทำได้ทำไปสู้ได้สู้ไปก่อน
ครับ
นะครับ ก็ถามว่าทีมงานผมพยายามจะมองแนวทางงานให้ทุกๆคนอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมว่าทุกคนไปได้ยังไงยังไงเพราะตอนนี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุน ใช่ไหมทุนมันจะหากันยากหน่อยเท่านั้นเอง
ครับผม
ครับ
อ่ะท้ายสุดอีกครั้งหนึ่ง คนที่รับชมอยู่สามารถมาที่ร้านได้สั่งเก็บได้
ครับ
ทุเรียนได้อ่ะเชิญเลยครับ
ครับก็ พูดถึงว่าถ้า ใครอยากทานทุเรียนนะครับเฮียตีนี่ในกรุงเทพส่งให้ฟรีเลยนะครับ
อ่าฮะ
ในกรุงเทพนี่ส่งให้ฟรีหมด
ครับ
และต่างจังหวัดก็ค่าส่ง3 โลประมาณ100 บาท
ครับผม
ครับผมถ้า10 โลไปแล้วเนี่ยผมว่าประมาณ200 บาทเอง
อ่ะก็ติดต่อได้ทางหน้า
ครับผม
Facebook เฮียตี
ได้ครับ
สรศักดิ์แซ่ตั้ง
ได้ครับผม
เบอร์โทรก็เฮีย
090 095 8แล้วก็ตอง9ครับ
โอเคผมมาครับผมเฮียครับ